สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ คลิปนี้ครับ มีพี่น้องถามกันเข้ามาเยอะมากนะครับ คอมเมนต์ถามกันเข้ามาเยอะ เรื่อง ไรขาวไรแดง ไรขาวไรแดงเยอะมากบ่าวต้น โดยเฉพาะพริก มะเขือถั่วฝักยาว และก็พืชอื่นๆในสวน รวมไปถึงจำพวกผลไม้ยืนต้นด้วยนะครับ ขอยาที่มันกำจัดไรโดยตรงได้ไหมนะครับ ได้นะครับ จริงๆเนี่ยผมก็ลงไปหลายคลิปนะครับ สำหรับสารตัวนี้ ซึ่งก็เป็นสารที่ผมใช้แล้วก็ได้ผลนะครับ กำจัดไรโดยตรง แล้วก็เพลี้ย ตัวอ่อนเพลี้ยไฟก็ได้ด้วยนะครับ แต่สารเนี่ยเขาจะเน้น กำจัดไรโดยเฉพาะนะครับ สารตัวแรกที่ผมใช้เนี่ยสารตัวนี้ใช้อยู่ประจำมีติดสวนอยู่ตลอดนะครับ ไพริดาเบนครับ ไพริดาเบนสารตัวนี้เนี่ย ใช้กำจัดไรได้ดีมากนะครับไม่ว่าจะเป็นไรขาว ไรแดง ไรสนิม จำพวกขึ้นชื่อว่าไรเนี่ยได้ทุกชนิด นะครับ สารตัวนี้ ใช้อยู่ตลอดนะครับ จริงๆเนี่ย ใช้ตัวเดียวมันก็เอาอยู่นะครับ แต่สารเคมีเนี่ย ไม่ว่ามันจะดีแค่ไหน เราก็ต้องสลับตัวยานะครับ ผมก็จะสลับอีกตัวหนึ่งครับ ตัวนี้ครับ ใช้ดีเหมือนกันเป็นสารกำจัดไรโดยเฉพาะเหมือนกันนะครับ โปรพาไกนะครับโปรพาไกเป็นสารกำจัดไรโดยตรงนะครับ แต่ก็สามารถที่จะกำจัดจำพวกเพลี้ยไฟ จำพวกเพลี้ยปากดูดตัวอื่นๆได้เหมือนกันนะครับแต่เน้น ไร ขาวไรแดงนะครับจำพวกไรต่างๆเนี่ยทุกชนิดนะครับ พูดกันง่ายๆว่าสารสองตัวนี้เนี่ย เน้น ฆ่าไรโดยตรงนะครับ มันใช้ดีครับ แล้วก็มันได้ผล แล้วถามว่าทำไมมันได้ผลแล้วต้องใช้สองตัวบ่าวต้น ใช้เพื่อป้องกันการดื้อยานะครับ แมลงทุกชนิด ที่มันมารบกวนพืชของเราเนี่ยมาดูดมากินน้ำเลี้ยงของพืช ไม่ว่าจะเป็นสารชนิดไหน กลุ่มยาตัวไหน ต้องสลับตัวยานะครับ สลับตัวยาอย่างน้อย สองตัวนะครับ สองตัวสองกลุ่มยา ส่วนพี่น้องจะเป็นสามตัวสี่ตัวสี่กลุ่มตัวยาแล้วแต่นะครับ แต่ผมให้แนะนำแนะนำให้พี่น้องเนี่ย ให้ใช้อย่างน้อย สองตัวนะครับ อย่าไปใช้ตัวเดียวครับพี่น้อง ตัวเดียวเนี่ยมันดียังไงก็แล้วแต่ ถ้าเราฉีด สามสี่ รอบไปเนี่ย จำพวกเพลี้ยจำพวกแมลงมันจะเกิดอาการ ดื้อยานะครับ มันสามารถที่จะพัฒนาตัวเองเนี่ย ขึ้นมาต้านทานยาได้นะครับ เพราะฉะนั้นมันต้องสลับตัวยานะครับ ส่วนอาการของพริก หรือว่าพืชของเรา ที่โดนจำพวกไรขาวไรแดงเนี่ยเข้าไปดูดกินน้ำเลี้ยง อาการลักษณะนะครับถ้าเป็นพริก ใบก็จะหงิกงอ คว่ำลงนะครับ ใบจะคว่ำลงเรียวยาว หงิก หรือว่าห่อนะครับคว่ำลง ตัวนี้นี่จะเป็นไรนะครับถ้ามันเป็นลักษณะนี้ ถ้ามันหงิกหงายขึ้นเนี่ย หงายห่อขึ้นลักษณะนั้น เพลี้ยไฟนะครับ วิธีการดูวิธีการสังเกตว่า แบบไหน ไรขาว ไรแดงแบบไหนเพลี้ยไฟนะครับ ก็สังเกตกันง่ายๆนะครับดูกันง่ายๆ ไรเนี่ยมันจะคว่ำลงนะครับ มันจะหงิก ห่อคว่ำลง ใบมันก็จะเรียวยาวนะครับ ถ้าเป็นเพลี้ยไฟ มันก็จะหงิกแล้วก็หงายขึ้นนะครับ วิธีการดูอันไหนเพลี้ยไฟ ตัวไหนไรนะครับ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับ ไรเนี่ย ไอ้เจ้าใบหงิกห่อลงคว่ำลงเนี่ย มันจะเป็นเยอะกว่าเพลี้ยไฟนะครับ เป็นบางช่วงฤดูนะครับ โดยเฉพาะช่วงนี้ ฤดูฝนเนี่ย จำพวกไรเนี่ยมันจะเยอะกว่าเพลี้ยไฟนะครับ แต่มันก็เป็นได้ทุกฤดูกาลนั่นแหละครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าร้อนหน้าแล้งหน้าหนาวหน้าฝนนะครับ จำพวกเพลี้ยไฟ จำพวกอะไรต่างๆเนี่ย มันเป็นได้ทั้งนั้นนะครับ พี่น้องที่ปลูกพริก ปลูกพืชต่างๆเนี่ย ก็จะทราบกันดี จะเจอปัญหานี้บ่อยมากนะครับ โดยเฉพาะเพลี้ยไฟเนี่ย กับจำพวกไรขาวไรแดง กับพริกเนี่ย มันของคู่กันนะครับ คือถ้าเราปลูกพริกนะ นะครับ มันหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ ที่จะไม่เจอจำพวกไร จำพวกเพลี้ยไฟนะครับ ยังไงก็ต้องเจอนะครับ มากหรือน้อย เราแก้ทันไหมก็แค่นั้นนะครับ ถ้าเราหยุดได้เราแก้ทัน มันก็ไม่ลุกลามนะครับมันก็เป็นไม่เยอะในสวนของเรา แต่ถ้าเราป้องกันไม่ได้เราแก้ไม่ทันเนี่ย มันแพร่ไวมากนะครับ มันจะกระจายไวมาก แป๊บเดียวเนี่ย เกือบจะไปทั้งสวนนะครับหรือไม่ก็ทั้งสวนเลย นะครับทั้งเพลี้ยไฟทั้งไรขาวไรแดงเนี่ย ที่มันทำให้ใบหงิก ทั้งหงิกห่อคว่ำลงเป็นไรนะครับ หงิกแล้วก็หงายขึ้น อันนั้นเพลี้ยไฟเนี่ย แพร่ไวมากนะครับเพราะฉะนั้น ในการปลูก พริกปลูกมะเขือปลูกจำพวก ถั่วฝักยาวพืชผักอื่นๆรวมไปถึง ผลไม้ยืนต้นนะครับ ต้องป้องกันไว้ดีกว่าแก้ครับพี่น้อง ไม่ต้องรอให้มันเป็นครับ ถ้าแก้ไม่ได้หรือท่านจะแย่นะครับ มันจะลุกลามไปทั้งสวนและมันแก้ยากนะครับ ช่วงนี้เข้าหน้าฝนแล้วครับ นอกจากจำพวกเพลี้ยแล้วก็ยังจะมีจำพวกเชื้อรานะครับ ยาเชื้อราเนี่ยก็ต้องมีไว้ติดสวนประจำเหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะหน้าฝน ไว้ใจไม่ได้นะครับ เชื้อราทางรากทางโคน ทางใบนะครับ มันจะมีอยู่ตลอดนะครับ โดยเฉพาะหน้าฝนเนี่ยราน้ำค้างนะครับ พี่น้องบางท่านก็อาจจะเรียกราน้ำฝนนะครับ แต่จริงๆเนี่ยเขาเรียกราน้ำค้างนะครับ ไอ้เจ้าราน้ำค้างเนี่ยมันก็เป็นได้ทุกฤดูเหมือนกันนะครับ คือโรคของพืชเนี่ยมันเป็นได้ทุกฤดูนะครับ แต่ฤดูฝนมันจะเป็นมากกว่าฤดูอื่นนะครับจำพวกราน้ำค้างเนี่ยทำให้ใบเน่าใบเปื่อยใบเป็นราสนิมนะครับ ยอดเน่าบ้างอะไรบ้างเนี่ย ทางรากก็รากเน่าโคนเน่า รากเน่าเปื่อยนั่นแหละครับ ต้องป้องกันครับ ยาเชื้อราเราต้องมีติดสวนเอาไว้นะครับ ก็ฉีดพอๆกันกับยากำจัดแมลงนั่นแหละครับพอเจ็ดวันครั้งนะครับห้าวันครั้ง ถ้าเราพบเจอว่ามันระบาดเยอะนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมบ่าวต้นเกษตรชาวบ้าน หรือบ่าวต้นเดอะซีรีส์นะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ